สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดทอโต้ครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ช่องรถเก๋งมือ2นะครับของช่องหมัดทอโต้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับรถ toyota camry นะครับเข้าใหม่นะครับเป็นตัว 2.5 hybrid ปี 2017 นะครับ พร้อมกับตัว toyota camry นะฮะ New toyota camry นะครับปี 2019 โฉมล่าสุดนะฮะหรือว่าโฉมปัจจุบัน นะครับสำหรับ toyota camry เข้าใหม่นะครับ ตัวปี 2017 นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.5 hybrid นะฮะ มีเข้ามาทั้งหมด 3 คันนะครับ มีเข้ามาทั้งหมด 3 คันนะครับ ไมล์อยู่ที่ 60,000 โล 70,000 โล 80,000 โลนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ 0825104405 นะครับ มาก่อนนะครับ ก็มีโอกาสเลือกรถนะฮะคันที่ถูกใจก่อนนะฮะหรือว่าจะเลือกคันที่ไมล์น้อยก่อนก็ได้นะครับสำหรับ toyota camry Hybrid นะฮะชุดนี้เป็นตัวปี 2017 นะฮะเป็นเครื่อง 2.5 Hybrid นะครับ Navi นะครับปี 2017 นะคันนี้ไมล์70,000นะครับคันนี้ไมล์70,000 ทะเบียน 1753 คันนี้นะครับปี 2017 ไมล์70,000นะครับภายในเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวออปชันต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่า Camry เนี่ยนะฮะจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ราคาเสนอขายนะครับ ราคาทั้ง 3 คันเนี่ยนะฮะราคาเท่ากันหมดทุกคันเลยนะครับ ราคา 759,000 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไมล์60,000นะฮะหรือว่าไมล์70,000นะครับหรือว่าไมล์80,000นะครับราคาเดียวเลยนะครับแล้วก็กล้าการันตีด้วยนะครับว่าราคาถูกที่สุดในตลาดนะครับรถ toyota camry ชุดนี้นะครับเป็นรถของหน่วยงานนะครับ เป็นรถของ รถประจำตำแหน่งที่ปลดระวางมานะครับรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ใช้อยู่ประมาณ 4 ปีปลดระวางนะครับ ใช้อยู่ประมาณ 4 ปีปลดระวางนะครับ เป็นตัวไฮบริด 2.5 เนวี่ทุกคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับไมล์70,000 โลเท่านั้นนะครับคันนี้ไมล์70,000 โลนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นตัวไฮบริดนะฮะดูตัวโครงสร้างนะครับ ดูตัวถังนะครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันเนี่ยคมๆสวยๆเลยนะครับ ตัวช่องฟงช่องไฟนะครับ ตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าช่องไฟชิดๆมิดๆนะฮะรถการันตีนะครับ ไม่มีเรื่องชนหนักนะฮะรถการันตีนะครับ ไม่มีเรื่องจมน้ำไฟไหม้พลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับรถทุกคันนะครับสามารถตรวจสอบประวัติได้นะฮะเพราะว่านี่คือรถหน่วยงานนะครับ มีการ เข้าศูนย์เช็คประวัติอยู่ตลอดนะครับสำหรับคันนี้คันกลางเมื่อวานผมรีวิวคลิปเต็มไปแล้วนะครับใครที่ได้ดูรายละเอียดคันนี้นะครับ ก็จะได้เห็นในส่วนของตัวรายละเอียดตัวโครงสร้างตัวถังกันแล้วนะคันนี้ไมล์80,000นะครับคันนี้ไมล์80,000 ปี 2017 เป็นตัว 2.5 ไฮบริดนะครับคันนี้ไมล์80,000 ราคาเท่ากันทุกคันนะครับ ราคา 700,000นะครับ59,000 บาทนะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในตลาดนะฮะกล้าการันตีเลยนะครับกล้าการันตีเลยนะเพราะว่าเรามีการเทียบราคาตลาดออนไลน์กันอยู่ทุกอาทิตย์นะฮะล่าสุดเนี่ยผมเช็คมาเมื่อวานนะครับก่อนที่จะรีวิวเนี่ยนะครับตลาดขายอยู่ประมาณนะครับ 789,000 799,000 นะครับสำหรับ Toyota Camry Hybrid 2.5 ปี 2017 นะฮะและที่สำคัญเนี่ยไมล์เยอะกว่านะครับไมล์แสนต้นๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ผมมีนำมาเสนอนะครับ ราคา 759,000 นะครับเป็นตัวปี 2017 นะฮะเครื่อง 2,500 Hybrid Navi นะครับไมล์น้อยสุด 60,000 โล ไมล์เยอะสุด 80,000 โลนะฮะมีทั้ง 60,000 70,000 80,000 นะฮะใครที่สนใจก็สามารถนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเข้ามาได้เลยนะครับ 082 510 นะฮะ4405 เบอร์นี้เบอร์ผมหมัดทอโต้นะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับยินดีมากๆเลยนะฮะ add ไลน์เข้ามานะครับได้ที่เบอร์โทรได้เลยนะฮะ082 510 นะครับ4405นะฮะหรือว่าจะโทรสอบถามรายละเอียดโดยตรงเลยนะครับ082 510 4405นะฮะสำหรับรายละเอียด Toyota Camry Hybrid 2.5 นะครับ Hybrid Navi นะฮะทั้ง 3 คันนี้รถหน่วยงานรถประจำตำแหน่งปลดระวางตรวจสอบประวัติได้เช็คประวัติได้นะครับคันนี้ไมล์ 60,000 นะฮะคันนี้ไมล์ 60,000 นะครับดูเหลี่ยมดูสันนะฮะดู รายละเอียดตัวถังนะครับบอกเลยว่าเหลี่ยมสันสวยๆนะฮะเหลี่ยมสันมนๆเหลี่ยมสันคมๆนะฮะตัวล้อก็เป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะฮะรถนะฮะโดยส่วนมากจะได้เป็นยางปีใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับจะได้เป็นยางปีใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับส่วนมากจะเป็นยางปี 2022 นะครับรถใช้งานน้อยนะฮะรถประวัติศูนย์ตรวจสอบประวัติได้นะฮะ Toyota Camry คันชุดนี้นะโฉมนี้นะใครที่หาอยู่นะฮะรีบเลยนะครับรีบเลยนะฮะถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็น Toyota Camry นะครับตัวเจนล่าสุดตัวโฉมล่าสุดนะฮะตัวโฉมปัจจุบันแล้วคันนี้เป็นเครื่อง 2.0G นะฮะปี 2018 นะจดปี 2019 นะครับคันนี้ไมล์แสนต้นๆนะครับราคาบอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะโฉมนี้นะฮะหลายๆที่ยังไม่มีมาจอดนะฮะทางบริษัททอโต้เรามีมาจอดแล้วนะครับคันนี้ราคา 919,000 บาทนะครับกับ Toyota Camry นะฮะ 2.0G ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนๆนะครับเป็นตัวน้ำมันเบนซินล้วนๆนะครับไม่ใช่ตัวไฮบริดนะครับไมล์อยู่แสนต้นๆนะครับราคา 919,000 นะฮะกับ Toyota Camry โฉมล่าสุดเจนล่าสุดนะฮะเป็นตัว New Camry เลยนะครับถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะคันนี้จะได้เป็นสีแดงนะฮะใครๆที่ ยังไม่เคยเห็น toyota camry สีแดงนะฮะเฉพาะตัวที่ผลิตหรือจำหน่ายในบ้านเรานะครับยังไม่มีนะครับยังไม่มีแต่สำหรับโฉมนี้นะฮะตัวเจนนี้นะครับบอกเลยว่าออกมาแล้วนะครับสำหรับสีแดงนะครับเป็นสีแห่งความมั่งคั่งนะครับสีโดนๆสีเจ็บๆนะฮะหรือว่าหลายๆคนเนี่ยชอบรถสีแดงนะฮะแต่ว่า Camry นะฮะรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยังไม่มีทำออกมานะฮะโฉมนี้นะฮะเจนนี้ทำออกมาแล้วนะครับสำหรับ toyota camry Hybrid 2.5 คันนี้นะครับได้เป็นสีแดงภายในสีดำนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันออปชันเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องออปชันเนี่ยฮะ Camry ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะในส่วนของตัวออปชันรายละเอียดต่างๆนะครับนี่เลยคันนี้เป็น toyota camry Hybrid 2.5 ปี 2019 นะครับคันนี้มาอยู่ที่ประมาณ 120,000นะครับมาอยู่ที่ประมาณ 120,000 คันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคานะครับ1ล้านนะครับ59,000 บาทนะฮะ1,059,000 บาทนะครับสำหรับ toyota camry 2.5 Hybrid คันนี้นะครับโฉมล่าสุดนะฮะตัวล่าสุดนะฮะนี่เลยโมเดลล่าสุดด้วยคันนี้นะครับภายในเป็นภายในสีดำนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับไฟหน้าเป็น ไฟ daytime นะครับแบบเต็มระบบเลยไฟ LED เต็มระบบเลยนะครับโฉมแบบนี้เลยนะฮะนี่คือโฉมล่าสุดนะฮะถัดออกมาก็จะเป็นนะครับโฉมล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เป็น toyota camry Hybrid 2.5 ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมนะฮะมีหนึ่งเดียวที่หลุดเข้ามานะครับคันนี้มาอยู่ที่ 100,000นะครับมาอยู่ที่ 100,000 โลคันนี้ราคา 1,089,000 บาทนะครับจะมีราคาสูงกว่าตัว 2.5 ที่ไม่ใช่พรีเมียมนะครับประมาณ 30,000 บาทนะภายในก็จะเป็นภายในสีเบจนะฮะภายในเป็นสีเบจนะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามีออปชั่นเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับมีรายละเอียดนะฮะหรือว่าในส่วนของตัวนะครับ ออปชั่นภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับเติมเข้ามาค่อนข้าง เยอะกว่านะฮะตัว 2.5 นะครับธรรมดานะครับนี่เลยตัวนี้เป็นตัว 2.5 พรีเมียมนะครับไมล์แสน แสนถ้วนๆนะประมาณ 101,000 โลนะถ้าจำไม่ผิดคันนี้นะครับก็เป็นรถประจำตำแหน่งปลดระวางมาคันนี้ราคา 1,89,000 บาทนะซึ่งมีราคาแพงกว่าตัว 2.5 ไฮบริดนะครับที่ไม่ใช่พรีเมียม 30,000 บาทนะฮะคันนี้ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่1ล้านนะฮะ799,000 บาทนะฮะวันนี้ทอโต้เราขายแค่1,089,000 บาทนะครับหายไปเลยนะประมาณรวมๆ6 ถึง 7 แสนนะฮะรถปี 2019 รถปลดระวางเรื่องชนหนักไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับถ้าเราไม่หนึ่งคันนะครับคันนี้ก็เป็น toyota camry Hybrid 2.5 นะครับปี 2019 คันนี้ก็มาอยู่ที่ประมาณแสน 1หรือประมาณ120,000นะครับคันนี้ก็ใช้ 4 ปีปลดระวางรถทุกคันที่ผมรีวิวมาตั้งแต่คันแรกนะครับเป็นรถของหน่วยงานที่ปลดระวางมานะฮะสามารถตรวจสอบประวัติได้เช็คประวัติได้เลยนะครับใครที่เป็นสาวก Camry ไม่ว่าจะเป็นตัวโฉมเก่าหรือว่าโฉมใหม่โฉมล่าสุดนะฮะชมคลิปนี้ได้เลยรับรองราคาถูกใจแน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหาตัวเจนใหม่โฉมใหม่นะครับโฉมปัจจุบันนะครับตอนนี้ที่ทออโต้เรามีเข้ามาจอดแล้วนะครับทั้งหมด 4 คันนะครับเป็นตัวโฉมล่าสุดเลยนะครับมีทั้งตัวน้ำมันตัวไฮบริดนะฮะให้เลือกกันเลยทีเดียวนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ 082510 นะครับ 4405 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมหมัดทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะมารีวิวให้ดูทีละคันทีละคันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจจองไว้เลยนะครับจองไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดในส่วนของตัวรถนะฮะและตัวรายละเอียดนะครับในส่วนของตัวรถไมล์น้อยนะครับมี จองก่อนนะฮะก็ได้ก่อนนะครับตัดสินใจก่อนก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของก่อนนะครับ 0825104405 นะครับโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยวันนี้ผมหมัดทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ